بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาพบกันในรายการวันละหะดีษอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ วันนี้ก็จะพูดถึง สิทธิ นะครับหน้าที่ ระหว่างมุสลิมกับมุสลิมด้วยกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจถึงสิ่งที่เป็น หน้าที่ของมุสลิมที่จะต้องปฏิบัติกับมุสลิม อันนี้ใช้คำว่ามุสลิมฮักกุลมุสลิมอะลัลมุสลิมสิทธิของมุสลิมที่มีเหนือมุสลิม บางทีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราอาจจะ ไม่ได้ระวัง นะครับ ว่าอันนี้มันเป็นสิทธิของมุสลิมหรือเราอาจจะ เพิกเฉยไปเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือบางทีอาจจะไม่ได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิของมุสลิมที่มีต่อมุสลิมเราก็อาจจะพลาดไป ในฐานะที่เขาควรจะได้รับจากเราแต่ว่าไม่ได้รับเนื่องจากการที่เราไม่รู้หรือเราการที่เราเพิกเฉย นั้นพี่น้องหลายครับสิทธิของมุสลิมเนี่ยมีเยอะแยะด้วยกันมีมากมายเลยนะครับ แต่ว่าหะดีษที่นำเสนอต่อไปนี้เนี่ยมี5หรือบางรายงานเนี่ยมี6ประการ ที่ ซอฮาบะห์ได้รายงานว่าที่ท่านนบีบอกสิทธิของมุสลิมที่มีต่อมุสลิมเนี่ย5ประการหรือว่า6ประการนี่ก็หมายความว่ามันมีแค่นั้นนะครับก็ยังมีอื่นจากนี้อีก แต่ว่าอันนี้เป็นการเน้นนะครับเป็นการย้ำหรือการเป็นการให้เรียกว่าให้ความสำคัญ นะครับเจาะจงเป็นรายละเอียดไปเนี่ยก็คือเป็นอินายะตันก็คือเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิทธิพวกเนี้ยที่มุสลิมที่จะต้องมีต่อกัน พี่น้องหลายครับ เรานี่ก็อยากจะให้คนอื่นเนี่ยปฏิบัติกับเราด้วยดี โดยเฉพาะเป็นสิทธิที่เราควรจะได้รับจากคนอื่นเนี่ยเราก็อยากจะได้จากคนอื่น เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนเราก็จะต้องพยายามที่จะให้สิทธิ์ กับคนอื่น อย่างเช่นสามีภรรยา สามีอยากจะได้สิทธิจากภรรยาทำนู่นทำนี่ตามหลักการได้บอกเนี่ยอยากจะให้ภรรยาปฏิบัติกับเราดีให้สิทธิกับเราเช่นเดียวกันความเป็นสามีเนี่ยก็ต้องให้สิทธิกับภรรยา เมื่อต่างฝ่ายต่างคำนึงถึงสิทธิที่คนที่จะให้ต่อกันแล้วเนี่ยทำได้ครับมันจะเกิดความสวยงามกับในครอบครัวในสังคม เพราะแต่ละคนก็รู้หน้าที่สามีจะต้องทำอย่างไรที่จะปฏิบัติกับภรรยากับลูกๆนะครับผู้ที่เป็นภรรยาจะปฏิบัติกับสามีอย่างไรกับปฏิบัติกับลูกๆอย่างไร นะครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะปฏิบัติกับลูกอย่างไรลูกจะปฏิบัติกับพ่อแม่อย่างไรเนี่ย อันเนี้ย ถ้าหากว่าแต่ละคนได้รู้ถึงสิทธิหน้าที่ที่เขาจะต้องปฏิบัติกับบุคคลที่ต่างๆที่ได้บอกไปเนี่ยก็จะเกิดความสวยงามเกิดความดีงามที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวในสังคมนั้นๆเช่นเดียวกันสิทธิต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นี่มีหลายประการ ก็จะนำเสนอกับท่านพี่น้องตามตัวบทหะดีษที่บอกว่ามี5และบางรายงานก็บอกว่ามี6นะครับ เราดูตัวบทหะดีษนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ ฮักกุลมุสลิมิอะลัลมุสลิมิคอมซุน รัดดุสสลามิวะอิยาดะตุลมารีฎิวะอิตติบาอุลญะนาอิซ วะอิญาบะตุดดะวะวะตัชมีตุลอาติส ครับอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับว่า แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฮักกุลมุสลิมิอะลัลมุสลิมิคอมซุนนบีว่าสิทธิของมุสลิมที่มีอยู่เหนือมุสลิมด้วยกันมี5ประการนบีว่ารัดดุสสลามิวะอิยาดะตุลมารีฎิวะอิตติบาอุลญะนาอิซนบีบอกว่าสิทธิ5ประการนี่ก็คือนบีเริ่มในการตอบรับสลาม การเยี่ยมผู้ป่วย การติดตามญะนาซะห์การติดตามศพ วะอิญาบะตุดดะวะห์วะตัชมีตุลอาติสนะครับ การตอบรับคำเชิญการกล่าวตอบคำของผู้ที่จาม รอมุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเราะฮิมะฮุมุลลอฮ์ เราดูในริวายะห์ถัดมานะครับ มีรายงานอีกริวายะห์หนึ่งบอกว่าเป็น6ประการเราดูอีกริวายะห์หนึ่งรายงานนะครับบอกว่าวะฟีริวายะติลลิมุสลิมินฮักุลมุสลิมิอะลัลมุสลิมิซิตตุน อิซาละกีตะฮูฟะซัลลิมอะลัยฮิวะอิซาดะอากะฟะอะญิบฮุวะอิซาสตันซะฮะกะฟันซะฮละฮู วะอิซาอะตอซะฟะฮะมิดัลลอฮะฟะชัมมิตฮุวะอิซามะริฎะฟะอุดฮุวะอิซามาตะฟัตตะบิอฮุ นะครับ วะฟีริวายะติลลิมุสลิมินและได้มีในรายงาน หนึ่งของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่าที่ท่านนบีบอกว่าฮักกุลมุสลิมิอะลัลมุสลิมิซิตตุน ครับบอกว่าสิทธิ ของมุสลิมที่มีเหนือมุสลิมด้วยกันเนี่ยมี6ประการ อิซาละกีตะฮูฟะซัลลิมอะลัยฮิ นะครับนบีบอกว่าเมื่อพบกันท่านต้อง ทักทายด้วยสลาม นะครับเมื่อท่านพบเขาเนี่ยพบกันเนี่ยพบเขาเนี่ยนะครับ ก็คือพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะเมื่อท่านพบเขาเนี่ยก็จงให้สลามกับเขา วะอิซาดะอากะฟะอะญิบฮุและเมื่อเขาเชิญก็ท่านก็ต้องตอบรับ วะอิซาสตันซะฮะกะฟันซะฮละฮูเมื่อเขาขอคำปรึกษาท่านก็จะต้องให้คำปรึกษาแก่เขาหรือเขาขอคำตักเตือนคำนะซีฮะห์ก็ให้ตักเตือนให้นะซีฮะห์เขา วะอิซาอาตอซะฟะฮะมิดัลลอฮะฟะชัมมิดฮุวะอิซามะริฎอฟะอุดฮุวะอิซามาตะฟัตตะบิอฮุนบีบอกว่าวะอิซาอาตอซะอันที่4นะครับวะอิซาอาตอซะฟะฮะมิดัลลอฮะฟะชัมมิดฮุอันที่4เนี่ย เมื่อเขาจามแล้วกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ท่านก็จะต้อง กล่าวตอบ นะครับวะอิซามะริฎอฟะอุดฮุเมื่อเขาป่วยท่านก็จะต้องไปเยี่ยม วะอิซามาตะฟัตตะบิอฮุเมื่อเขาตายท่านก็จะต้องติดตามศพของเขาอันนี้ก็บันทึกท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ นะครับนี่เป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ถึงสิทธิของมุสลิมที่มีต่อมุสลิมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ในมุตตะฟักอะลัยบุคอรีมุสลิมนี่ก็บอก5ประการ ส่วนในรายงานของท่านอิหม่ามมุสลิมเนี่ยก็มี6ประการ เราได้บอกไปข้างต้นแล้วนะครับว่าสิทธิของมุสลิมที่มีต่อมุสลิมเนี่ยมีมากมายด้วยกันแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในหะดีษเนี่ย5หรือ6ประการตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเน้นย้ำนะครับเพื่อเป็นการเน้นย้ำหรือให้ความสนใจให้เจ้าใส่ในสิทธิต่างๆเหล่านี้ ที่ท่านนบีว่าฮักกุลมุสลิมิอะลัลมุสลิมิคอมซุนสิทธิของมุสลิมที่มีต่อมุสลิม นะครับมีคอมซุนมี5ประการ อันแรกครับนบีว่ารัดดุสสลาม รัดดุสสลามคือการตอบรับสลาม อันนี้คือ ในรายงานที่บอกว่ามี5ประการ ส่วนในริวายะห์ของท่านอิหม่ามมุสลิมที่บอกว่ามี6ประการเนี่ยบอกว่าอิซาลากีตะฮูฟะซัลลิมอะลัยฮิเมื่อท่านพบกับเขาพบพี่น้องมุสลิมเนี่ยจงให้สลามกับเขา แปลว่า ในรายงานทั้งนี้ในบุคอรีมุสลิมและในรายงานท่านอิหม่ามมุสลิมนี่ก็จะรวมไว้2อย่าง ตอบรับสลามกับให้สลาม นะครับก็เรียกว่าเป็นมี2ประการคือเริ่มให้สลามและก็ตอบรับสลามในหะดีษ ที่บอกว่ามี5ประการตรงเนี้ยอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือรอดดุสสลามคือการตอบรับสลาม ส่วนที่บอกว่า6ประการนั้นคือเมื่อท่านเจอเขาก็ให้สลามแสดงว่ามีการเริ่มและก็มีการตอบ ฉะนั้นจากตรงนี้ครับ การตอบรับสลาม ถือว่าอะไรครับเป็นความจำเป็น การตอบรับสลามเมื่อเขาให้สลามอันนี้นักวิชาการบอกว่าเป็นซุนนะห์ บางท่านบอกว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์นะครับส่งเสริมให้กระทำอย่างยิ่งก็คืออะไรครับ ในเรื่องของการให้สลามการตอบรับสลาม การตอบรับสลามนี่ถือว่าเป็นวาญิบ นะครับส่วนการให้สลามก็คือเริ่มให้สลามอัสสลามุอะลัยกุม นะครับหรืออัสสลามุอะลัยกาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ส่งเสริมให้กระทำอย่างยิ่งส่วนรอดดุสสลามการตอบรับสลามอันนี้ถือว่าเป็นวาญิบที่จะต้องอะไรครับที่จะต้องตอบ นะครับที่จะต้องตอบ ส่วนอาจจะ มีบางอันในการที่จะเริ่มให้สลามหรือในการที่จะตอบรับสลาม อย่างเช่นอาจจะมีความ อาจจะ เรียกว่า ในเรื่องของการที่อาจจะมีความในใจกันเนี่ยนะอาจจะมีปัญหากันเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็ไม่เกิน3วัน เพราะว่า มนุษย์นะครับ มนุษย์ อะไรครับจิตใจบางที มันอาจจะมีความรู้สึกที่นั่น กับพี่น้องของเราเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ให้เกิน3วัน บางทีแบบการที่จะเริ่มให้สลามเขาก่อนแต่ว่ามันมีความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยหรือว่าเขาให้มาแล้วก็เรียกว่าการที่เราจะตอบรับสลามเนี่ยอันนี้ก็ อาจจะไม่ได้เริ่มให้หรืออาจจะไม่ได้ตอบก็ อะไรครับให้อยู่ใน3วัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ย นะเช่นเห็นพี่น้องของเราอาจจะทำมะซียะห์ทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ อาจจะมากกว่าอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูว่าถ้าหากว่าการที่เราไม่ได้เริ่มให้สลามเขาหรือเราไม่ตอบรับสลามเขาแล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็อาจจะมากกว่า3วันได้ที่นักวิชาการได้บอก เพื่ออะไรครับเพื่อ มัสลาฮะนะก็คือการไม่เริ่มให้สลามการไม่ตอบรับสลามเขาเนี่ยเผื่อว่าเขาจะได้เปลี่ยนแปลงแต่ถ้า อาจจะมองแล้วนะเขาก็อาจจะไม่เปลี่ยนยังอยู่ในความชั่วในความผิดหรือว่าไปแล้วเนี่ยตั้งหลายวันแล้วเขาก็ยังเหมือนเดิมยังไม่รู้สึกยังไม่อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ให้กลับมาให้สลามรู้ว่าในเรื่องการที่จะ ตอบรับสลามเขา เพราะว่าเราไม่อนุญาตที่จะทิ้งนะครับหนีจากพี่น้องมุสลิมของเราอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่นักวิชาการได้บอกถึงการที่จะเริ่มให้สลามรับสลามมากกว่า3วันน้อยกว่า3วันไม่เกิน3วันตรงนี้ก็มีรายละเอียดที่นักวิชาการได้บอกแต่ว่าหลักแล้วเนี่ย นะครับโดยพื้นฐานทั่วไปแล้วสิทธิของมุสลิมที่ได้จากพี่น้องมุสลิมคืออะไรครับคือการให้สลามเขาหรือการตอบรับสลามเขาให้สลามเป็นสุนนะมุอักกะดะห์ส่งเสริมให้กระทำอย่างยิ่งส่วนรับสลามนี่ถือว่าเป็นความจำเป็นนะครับที่จะต้องรับสลามหากว่ามีการให้สลาม ส่วนมารยาทต่างๆนี่ก็คงจะเกี่ยวเรื่องการให้สลามอะไรต่างๆก็มีมากอย่างเช่นเด็กให้สลามเริ่มให้สลามกับผู้ใหญ่คนกลุ่มน้อยให้สลามกับคนกลุ่มมาก นะครับ คนที่เดินอยู่ให้สลามกับคนที่นั่งอะไรต่างๆนะครับคนที่ขี่อยู่ขี่พาหนะอยู่ขี่รถขี่อูฐขี่ม้าขี่ลานี่ก็ให้สลามกับคนที่เดินอย่างนี้เป็นต้น นะครับส่วนสำนวนการให้สลามบอกอัสสลามุอะลัยกุม นะครับหรือบอกอัสสลามุอะลัยกะการตอบก็เหมือนกันวะอะลัยกุมุสสลามหรือว่าอะลัยกัสสลามนะครับก็ได้ตรงนี้ ครับ มีประเด็นนิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่าการให้สลามเนี่ยบอกไปแล้วว่าให้สลามเป็นซุนนะห์แต่รับสลามเนี่ยเป็นวาญิบถ้าเข้าว่าเป็นโดดๆหมายถึงว่าตัวต่อตัวอย่างเงี้ยนะให้สลามมาอันนี้ก็จะต้องตอบรับวาญิบจะต้องตอบรับ แต่ถ้าหากว่า เขาตั้งใจที่เขาเข้าไปในกลุ่มแล้วมีญะมาอะห์กันหลายคน นะเขาให้สลามเช่นนั่งกัน5คนแล้วมีคนหนึ่งมาบอกอัสสลามุอะลัยกุม การตอบรับก็ถือว่าคนหนึ่ง จากกลุ่มนั้นก็ถือว่าเพียงพอแล้ว นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นอกจากว่าเขาจะเจาะจงให้สลามกับคนหนึ่งคนใดเช่นตัวต่อตัวเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันต้องตอบรับอยู่แล้วแต่ถ้าเข้ามาในกลุ่มแล้วก็มีคนที่ตอบก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องตอบทุกๆคน นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องตอบทุกๆคนในกลุ่มนั้น ต่อมาครับ สิทธิที่มุสลิมจะได้จากมุสลิมวะอียาดะตุลมารีดเยี่ยมคนป่วย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะพูดแต่ละสิทธินี่สามารถที่จะพูดได้นานนะครับ ก็เพราะว่ามีตัวบทหลักฐานจากกุรอานจากหะดีษที่เป็นการชี้เห็นถึงความสำคัญในสิ่งต่างๆที่ท่านนบีบอกถึงสิทธิของมุสลิมตรงเนี้ย อียาดะตุลมารีดก็คือการนะครับ เยี่ยมคนป่วยนะคนป่วยนี่ ก็มักจะอะไรครับ มักจะอยู่ที่บ้านนะไปไหนมาไหนไม่สะดวกและคนป่วยหรืออาจจะอยู่ที่โรงพยาบาล ก็ไปเยี่ยมนะครับก็เป็นสิทธิของมุสลิมที่จะต้องไปเยี่ยม ก็ไปเยี่ยมตรงนี้เนี่ยถามว่าไปเยี่ยม ก็ไม่ใช่ไปแล้วก็คุยอะไรกับอย่างเดียวก็ยัง เป็นสิทธิที่เราควรจะเพิ่มเติมนะก็คือเตือนให้เขารำลึก เรียกว่าในเรื่องของอะไรครับการเตาบะห์กับเนื้อกับตัวเรื่องของการวอซียะห์ให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้มากมีการอ่านกุรอานมีการอิสติฆฟาร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ให้เขาได้ทำอามันที่ซอและห์แล้วก็ถามถ่ายเรื่องของการละหมาด อะไรต่างๆละหมาดยังไงอ้าวละหมาดตะยัมมุมจะอาบน้ำละหมาดได้ไหมจะต้องตะยัมมุมอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ย ก็แนะนำเขาโดยกับเฉพาะกับผู้ที่เป็นนักวิชาการ นะครับอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่ว่าคุยอย่างเดียวเอาของไปให้แล้วก็ไม่ได้ถามเรื่องละหมาดเรื่องจะละหมาดยังไงเรื่อง อะไรต่างๆที่จะเกี่ยวกับเรื่องศาสนานี่อันนี้ก็ มันอยากจะให้เพิ่มเติมจากการไปเยี่ยมพูดคุยตรงนั้นด้วยนะครับ หากว่ามีความสามารถอย่างน้อยเราก็ถามว่า ถามถ่ายในเรื่องของการละหมาดเรื่องของการ เรียกว่า หรือว่าบอกให้มีการอิสติฆฟาร์เยอะๆนะอ่านกุรอานเยอะๆนะซิกรุลลอฮ์เยอะๆนะอันนี้เราทดสอบนะให้กำลังใจอะไรต่างๆนะครับก็ให้อดทน แล้วก็ไปเยี่ยมนี่ก็ไม่ควรที่จะอยู่นานมาก บางทีไปอยู่นาน 2-3 ชั่วโมงซึ่งเขาอยากจะพักผ่อนหรือเขาอยากจะอยู่ครอบครัวเขาอันนี้ก็ไม่สมควร ไปเยี่ยม20 นาทีครึ่งชั่วโมงถามถ่ายอะไรต่างๆก็กลับบางทีบางคนมีคนรู้จักเยอะนี่ไปเยอะ บางทีแทบจะไม่ได้นอนเลย ทั้งวันเนี่ยนะบางทีกลางคืนกว่าจะได้ไปนอนอีกเพราะมีคนมาเยี่ยมตอนเย็นอีกกลางคืนอีกก็เลยอะไรครับไม่ได้พักผ่อนนอกจากว่าเขาอยากจะให้เราอยู่อาจจะเป็นเพื่อนสนิทกัน นะก็อยากถ้าเห็นสภาพของเขาแล้วเขาอยากจะให้เราอยู่เขาบอกให้เราอยู่เขาดีใจหรือเราเห็นสภาพเขาแล้วเขายิ้มแย้มแจ่มใสเราอยู่เนี่ยก็อาจจะอยู่นานไปอีกหน่อยนึงนะครับและเช่นเดียวกันคนป่วยนี่ก็อย่าไปถามอะไรเยอะ กินยังไงนอนอะไรยังไงซักเพราะว่าบางทีคนมาเยี่ยม10คนก็ถามคำถามคล้ายๆกันนั่นแหละไม่ใช่อันนี้ยกตัวอย่างบางทีมันหลายสิบคนบางทีวันๆหนึ่งบางคนคนรู้จักเยอะเนี่ยอาจจะเป็นร้อยด้วยซ้ำไป ก็จะถามซ้ำๆนี่บางทีถ้าถามว่าเป็นเราเนี่ยเราคนป่วยนี่ก็แย่อยู่แล้วแล้วมาถามก็ต้องตอบซ้ำๆอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้แต่ว่าก็เข้าใจแหละคนมาก็อยากจะถามเป็นไงประสบแล้วมันเป็นยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราทดสอบเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงก็อยากจะถามไถ่ไอ้คนตอบนี่ก็ตอบบางทีตอบไปไอ้คำถามเดิมๆนี่แหละไม่รู้กี่สิบรอบแล้ว บางทีก็อาจจะบางทีเขาก็อาจจะไม่ไหว เนื่องจากร่างกายแย่อาจจะเบื่ออาจจะไม่อยากจะตอบอะไรด้วยเนี่ยก็ดูสภาพเขานะครับตรงนี้นี่ก็เป็นมารยาทต่างๆที่เกี่ยวกับการเยี่ยมคนป่วยนี่ก็มีมากมายด้วยกัน เยี่ยมก็เยี่ยมในเวลาที่เหมาะสม นะครับเยี่ยมในเวลาที่เหมาะสมไม่ใช่เช้าเย็นเช้าเย็นเลยตลอดเรื่องคืนเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้พักผ่อนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับและถ้าหากว่ารู้ว่าเป็นโรคอะไรแล้วก็จะแนะนำยาที่ว่ามีคนที่เขาใช้แล้วมันถูกกันอัลลอฮ์ให้หายถูกกันเนี่ยเอาก่อนแนะนำไปด้วยนะครับมีความสามารถก่อนแนะนำไปเลยซื้อยาตัวนี้สิ คนนั้นคนนี้กินแล้วอัลลอฮ์ให้หายตรงกันก็ลองดูเผื่อจะหายอินชาอัลลอฮ์อะไรต่างๆนั่นนะก็แนะนำนะครับ เรามาดูอันหนึ่งสิทธิที่มุสลิมจะได้จากมุสลิมวัติบะอุลญะนาอิซตามยานาซะห์ ตามยานาซะห์นี่ก็อะไรครับ เป็นสิทธิที่มุสลิมจะได้จากมุสลิมก็คือจากที่บ้าน นะครับจากที่บ้านไปที่มุศอลลาหรือไปที่มัสยิดที่ไปละหมาด จนกระทั่งไปถึง มักบะเราะห์ไปยังหลุมศพ นะครับหรือบางทียานาซะห์อาจจะอยู่ที่มัสยิดแล้วก็ไปเยี่ยมไปอะไรที่มัสยิดแต่อยู่ที่บ้านก็ที่บ้านแล้วไปมัสยิดแล้วก็ อะไรครับไปละหมาดหรือว่าไปที่มุศอลลานะหรือว่าสถานที่อื่นนะที่จะทำการละหมาดเนี่ยนะครับแล้วไปส่งที่กูโบร์ และมีว่าใครร่วมละหมาดยานาซะห์จนกระทั่งละหมาดเสร็จได้1กิรอต นะครับแล้วก็ถ้าไป ร่วมฝังด้วยนี่ก็จะเป็น2กิรอตอนนะได้2กิรอต นะครับ กิรอตนี่ก็เทียบแล้วก็เหมือนภูเขาใหญ่ๆเนี่ยแหละนะนี่คือภาคผลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ สำหรับคนที่ไปละหมาดยานาซะห์แล้วก็ ส่งยานาซะห์ที่กูโบร์นะครับเมื่อไปกูโบร์แล้วนี่ก็หรือติดตามยานาซะห์นี่ก็ไม่ควรอุลามะบางท่านนี่ก็เห็นว่าไม่ควร ตามยานาซะห์ไปส่งยานาซะห์เนี่ยนะครับหรือแบกยานาซะห์ไม่ควรที่จะพูดอะไรในเรื่องของดุนยาแล้วก็หัวเราะกันสนุกสนานยิ้มกันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะไปด้วยความสงบหรือเป็นการพูดกันให้เตือนถึงความตายถึงบั้นปลายว่าเนี่ยก็จะต้องมาอยู่อย่างนี้แหละ นะครับเมื่อไปที่มักบะเราะห์หลุมฝังศพหรือไปที่กุโบร์แล้วเนี่ยก็ควรจะคิดถึงสภาพว่าเราก็จะต้องมาเป็นอย่างนี้แหละ นะครับเพราะการเยี่ยมกุโบร์แล้วก็คือการไปฝังอย่างเงี้ยการไปร่วมส่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นการรำลึกถึงอาคิเราะห์ รำลึกถึงความตายเมื่อเขารำลึกถึงความตายเนี่ย ก็จะไม่มุ่งเน้นอะไรในดุนยาแล้วเพราะจะต้องกลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลา นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เรานั้นจะต้องพยายามที่จะเตือนที่จะบอกกันในเรื่องในสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ถ้าหากว่า มีการฝังก็ให้เราร่วมฝังไว้ ร่วมฝังด้วย นะครับเช่นอะไร อาจจะกอบดินมานะแล้วก็โยนไปในตรงร่วมฝังด้วยทัก3กอบอย่างนี้ก็ สามารถที่จะทำให้เราทำตรงนี้นะครับถ้าเราจะทำได้นี่ก็ สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ในการร่วมอะไรครับ สามกอบดินอะไรมาอย่างเงี้ยนะเอากอบดินมาแล้วก็ร่วมฝังด้วยหรือจะฝังจนกระทั่งจบนี่ก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับ ทำถ้าจะร่วมจนฝังจนจบนี่ก็ทำตรงนั้นแล้วถ้าเสร็จแล้วก็ยืนแล้วก็ ขออภัยโทษให้กับผู้ตายอย่างเช่นอาจจะเป็นอุลามะเป็นนักวิชาการอาจจะบอกว่าให้พวกไหนขออภัยโทษให้กับพี่น้องของพวกท่านนะเพราะตอนนี้เขา แล้วก็ขอให้เขาได้ มั่นคงในคำตอบเพราะตอนนี้เขาถูกฝังตามหะดีษท่านนบี เมื่อนบี อะไรครับเมื่อมีการฝังมัสยิดแล้วนบีก็จะยืนแล้วนบีก็บอกว่าอะไรครับขอจงขออภัยโทษให้กับพี่น้องทั้งหลายและขอให้เขามีความมั่นคงในคำตอบแล้วก็เพราะตอนนี้เนี่ยเขาถูกถามอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิทธิของมุสลิมที่จะมีกับมุสลิมคืออิตติบะอุลญะนาอิซคือการติดตามศพหรือการไปส่งยานาซะห์ ต่อมาครับวะอิญาบะตุดดะวะห์ตอบรับคำเชิญ ถ้าเป็นมุสลิมเชิญมุสลิมเนี่ยอันนี้เนี่ยให้เรา ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องตอบรับอยู่แล้วนะครับ นะโดยเฉพาะกับผู้ที่เชิญเนี่ยเป็นมุสลิม และก็ไม่ได้เป็นคนที่แสดงออกหรือเป็นการทำความชั่วอย่างเปิดเผยเป็นมุสลิม และไม่ได้ทำความชั่วอย่างเปิดเผยบางคนอาจจะมีความผิดแหละแต่เขาไม่ได้ทำเผยอย่างเช่นคนสูบบุหรี่ ถูกสูบที่มัสยิดสูบเดินก็สูบที่สาธารณะไม่สนใจใครไม่ได้กลัวเลยไม่ว่ามันเนี่ยมันฮารอมมันบาปแล้วมันเป็นอันตรายคนอื่นอย่างนี้เรียกว่าเขาเรียกว่าอันนี้ทำความชั่วอย่างเปิดเผย ถ้าเป็นมุสลิมไม่ได้ทำความชั่วอย่างเปิดเผยและก็ในการดะวะห์นี่ก็ไม่ได้มีสิ่งมะซียะห์ นะครับ หรือว่า บางทีมันอาจจะเป็นมัสยิดเล็กน้อยเนี่ยอาจจะไปเตือนไปบอกมันก็สามารถขจัดได้อย่างนี้เนี่ยก็อะไรครับ ให้ตอบรับที่อาจจะมีบ้างถ้าไม่มีเลยอันนี้มันตอบรับแต่ถ้าอาจจะมีบ้างแล้วสามารถจะขจัดได้อันนี้ก็ตอบรับไปนะครับบางทีอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแล้วก็คุยกันได้อะไรเงี้ยไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วก็คุยกัน นะครับแต่ว่าที่นักวิชาการบอกส่วนใหญ่บอกที่มันจะต้องตอบรับเนี่ยหมายถึงเขาเน้นไปตรงที่ การเชิญไปในเรื่องของงานวาลีมะห์หรืองานแต่งอย่างเงี้ย นะครับเมื่อคนนั้นเนี่ยชวนเป็นครั้งแรกนะแล้วก็วันแรก อาจจะเป็นการแต่งครั้งแรกของเขาแล้วเขาเชิญผู้ชายคนนั้นเชิญผู้หญิงนั้นเชิญแล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็วันแรกอาจจะมีหลายวันนะแต่วันแรกแล้วก็ครั้งแรกอันนี้ก็ให้ตอบรับนะครับโดยเฉพาะนักวิชาการส่วนใหญ่ก็เห็นว่าเนี่ยมันจะต้องตอบรับและในเรื่องของวาลีมะห์หรือว่าในการแต่ง นะครับแต่ว่าก็จะต้องมีเงื่อนไขอะไรต่างๆด้วยนะอย่างที่ได้บอกไป คนเรียกคนเชิญเป็นมุสลิมอะไรครับไม่ทำมัสยิดอย่างเปิดเผยนะครับแล้วก็ การเชิญเขานี่ก็ในงานนี่ก็อาจจะมีมัสยิดแต่สามารถขจัดได้คุยได้อะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่มุสลิมเนี่ยอันนี้ก็ไม่จำเป็นที่ต้องตอบรับแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นบทบัญญัติที่จะตอบรับด้วยนอกจากว่าจะมีมัสลาฮะห์ ก็คือ เช่นตอบรับแล้วก็หวังว่าถ้าเราไปงานของเขาแล้วเขาก็จะ รับอิสลามหรือเขาโน้มเอียงโน้มน้าวมาสามารถโน้มน้าวเขามาสู่อิสลามอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะตอบรับกับเขานะครับเนื่องจากด้วยเหตุผลหรือมัสลาฮะห์อย่างที่บอกครับ แล้วก็วะตัชมีตุลอาติสตัชมีตุลอาติสนี่ก็คือการ กล่าวตอบรับคนที่จามก็คือถ้าคนที่จามที่เขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นี่คนที่ได้ยินเนี่ยเราได้ยินก็กล่าวยารฮัมกัลลอฮ์ ถ้าเขากล่าวนะ ถ้าเขาจามแล้วเขาบอกอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็ยารฮัมกัลลอฮ์แล้วคนที่จามเนี่ยก็กล่าวอีกทีว่ายะฮดีกุมุลลอฮ์วะยุศลิฮุบาละกุมแต่ถ้าเขาไม่ได้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปอะไรครับ ไปบอกว่ายารฮัมกัลลอฮ์เพราะเขาไม่ได้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ตั้งแต่แรก นะครับแต่ถ้ากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ ตัชมีตุลอาติสตอบรับคำ อะไรครับ คำของผู้ที่จามเมื่อเขากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์เราก็กล่าวยารฮัมกัลลอฮ์อันนี้ก็เป็นสิทธิที่เขานั้นจะได้รับจากเราหรือจากพี่น้องมุสลิม นะครับอีกอันหนึ่งที่มีในบอกว่า6ประการในริวายต์ของท่านอิหม่ามมุสลิมเนี่ยเมื่อวะอิซัสตันซอฮะกะฟันซอฮละฮูเมื่อเขาขอให้ท่านนะซีฮะก็จงนะซีฮะเขาเมื่อขอคำปรึกษาก็ให้คำปรึกษาเขาอันนี้ก็เป็นอีกสิทธิหนึ่งที่ถ้าหากว่านะครับเขาขอคำปรึกษาหรือขอเรานะซีฮะเนี่ยก็ตักเตือนก็แนะนำเขานะครับก็เป็นสิทธิที่มุสลิมจะต้องแนะนำกันในสิ่งที่ดีถ้าเห็นว่าอันนี้เป็นทางที่ดีก็แนะนำเขาให้เดินหน้าให้ทำแต่ถ้าเห็นหรือด้วยประสบการณ์ต่างๆว่านี่ไม่ดีนะมัน อาจจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็แนะนำบอกเขาไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิของมุสลิมด้วยกันนะครับที่จะต้องแนะนำที่จะต้องบอกกันนี่ก็เป็นสิทธิต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับก็ขอให้เรานั้นได้ปฏิบัติในสิทธิต่างๆเหล่านี้นะครับในฐานะของความเป็นพี่น้องมุสลิมนะครับก็รายการวันละหะดีษขอจบด้วยกับเวลาเพียงนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์